เกิดเหตุไฟไหม้อีกแล้วนะคะ คือรู้สึกแบบกังวลทุกครั้งเลยเวลามีเกิดเหตุไฟไหม้ค่ะ
ครับ
เพราะยังขวัญผวาอยู่กับเหตุการณ์ที่สัตหีบที่ผ่านมานะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งเหตุนี้นะคะเกิดเหตุไฟไหม้บริษัทรีไซเคิลกระดาษอัดแท่งค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะก็ยังไม่ทราบสาเหตุค่ะและค่าเสียหายค่ะ ซึ่งเกิดเหตุไฟไหม้ที่บริษัท Peppermint and Draft จำกัดค่ะ ที่อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสิบ หมู่ที่สองตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองชลบุรีค่ะเป็นเหตุเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ซึ่งรถดับเพลิงจากที่ต่างๆรวม สิบ คัน และกู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถานพานทองค่ะ ก็ได้เข้าระงับเหตุ พบบริษัทรีไซเคิลกระดาษอัดแท่งค่ะ ซึ่งอยู่ในเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่ เป็นโกดังเปิดโล่งมีกองกระดาษอัดแท่งอยู่เป็นจำนวนมาก ด้านข้างบริษัทเป็นห้องเช่าเรียงราย ประชาชนที่เช่าห้องต่างก็ตกใจวิ่งออกจากห้องโกลาหลค่ะพบไฟกำลังไหม้กองกระดาษอัดแท่งด้านในอย่างรุนแรงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลากว่า สองชั่วโมงครึ่ง ไฟจึงดับลงค่ะ ตรวจสอบพบไฟไหม้กระดาษอัดแท่งเสียหายทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องอัดกระดาษ รถโฟล์ก ถูกไฟไหม้ด้วย มีค่าเสียหายนี่ก็ยังประเมินไม่ได้นะคะ สอบถามนางสาวเอเสมียนบริษัทพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ขณะที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในโรงงาน มีแต่รปภ.เฝ้าอยู่ด้านหน้าคนเดียว ไม่มีการเสียบสายชาร์จใดๆค่ะ จู่ๆรปภ.ก็วิ่งตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ รีบมาดูก็พบว่าไฟกำลังรุนแรงเอาถังน้ำยาดับเพลิงมาฉีดก็สู้ไม่ได้ค่ะ ผู้สื่อข่าวพยายามถามเจ้าของบริษัทที่มาดูที่ที่เกิดเหตุนะคะ ซึ่งเป็นคนไทย แต่ก็เดินหนีไม่ให้รายละเอียดใดๆ เบื้องต้นตำรวจจะต้องรอใช้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคสองค่ะ มาตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้ง เพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปค่ะ